หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับ และวันนี้ในช่วง Top 10 by Board Game Wanderer นะ เราจะมาแนะนำเกมนะครับ ที่ช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์นะ คือเทรนด์ Y2K นะครับ อะไรที่เป็นปี 2000 นะ เราก็จะไปทำคอนเทนต์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Top 10 บอร์ดเกมนะ ที่อยู่ในช่วงของ Y2K นะครับ ก็ผมจะบวกลบสัก 4-5 ปีแล้วกันนะ แบบ 1995 ถึง 2000 ถึงประมาณ 2004 2005 นะครับ เอาให้ไม่มากไปกว่านั้นนะครับ เราก็จะรู้ว่าเกมประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็ลองไปรับชมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า 10 เกมนี้ไม่ได้เรียงตามอะไรเลยนะ มันเป็นการสุ่มมาตามปีแค่นั้นนะครับ เกมแรกนะครับ เกมนี้ก็ชื่อว่าเกม Goa นะครับ เป็นเกมแนว strategy นะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นเกมที่ค่อนข้างจะคลาสสิกมากนะครับ แล้วอันดับคืออยู่สูงมาก Rank Overall อยู่ที่ 231 นะครับ แล้วก็ Strategy ที่ 155 นะครับ Weight อยู่ที่ 3.37 เกมแม่งโคตรโหดนะครับ ซึ่งเกมนี้จริงๆก็มันเป็นแนวแบบ Economic Farming อะครับ มันจะคล้ายๆพวก Puerto Rico พวกอะไรพวกนี้นะ มันจะมีการทำ Action นะครับ มีการ Auction Bidding แล้วก็มีการ Hand Management นะครับ คือพวก Mechanic หลักเนี่ยมาครบเลย Goa เนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นเกาะนะครับ ผมไม่แน่ใจออกเสียงไง เป็นเกาะที่อยู่มหาสมุทรอินเดียนะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็สมัยปีแบบ 1,500 1,600 ประมาณนั้นนะครับ เขาก็เป็นถูกยึดครองโดยโปรตุเกสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของเกมนี้ก็จะอยู่ในช่วงนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเกมแนวแบบ Business Economic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาทำการเขาเรียกว่าไงทำฟาร์มแล้วก็เก็บ resource นะครับ แล้วก็ใครได้คะแนนมากสุดตอนจบเกมก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ เป็นเกมได้รางวัลเยอะมากนะ เกมนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ลองไปหาดูวิธีการเล่นได้นะครับ หรือว่าใครที่เคยเล่นแล้วก็อาจจะนึกถึงเกมนี้นะ ก็อาจจะหยิบมาเล่นนะครับ เกมนี้เล่นได้ 2-4 คนนะ เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Tigris Euphrates นะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรใช่ไหม หลายๆคนน่าจะรู้จักตัวของ Civilize ของเมโสโปเตเมียใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็เคยเรียนกันมานะ ในเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นเราต้องวาง Area นะครับ เป็นการคล้ายๆกับ Area Control แหละนะครับ เกมนี้มีการ Hand Management นะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่ามันต้อง hiding นะครับ Resource ของเราเวลาจะลงอะไรไป แล้วก็ทำการเพิ่ม Income ของเรานะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ weight ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ 3.5 นะครับ เต็ม 5 แล้วก็ rank อยู่ที่ rank overall นี่อยู่ที่อันดับ 104 เลยนะ ถือว่า เกือบจะอยู่แบบ100อันดับแรกนะครับ มันมีพวกเกมใหม่ๆปัจจุบันนะมันก็ค่อยๆดันเกมเก่าให้ไปไกลนะครับ แต่ถ้านับตัวของ strategy นะครับ เกมนี้อยู่อันดับที่ 86 เลยนะครับ ใครที่ชอบแบบ แนวแบบ ancient แบบอียิปต์หรือว่าอะไรเงี้ยแบบทรงๆประมาณเนี้ยคุณน่าจะชอบนะครับ art ก็เก่าเก่านิดนึงนะเวอร์ชันที่ผมเอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นเกมที่มาจากปี 1997 เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ Tigris Euphrates ครับ เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Power Grid นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ออกมาในปี 2004 นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า Power Grid คือเกม ที่ออกมาปี 2004 ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งเล่นไป 4-5 ปีก็นานอยู่ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่นานขนาดนี้นะครับ ก็ปีหน้านะ ปี 2024 ก็เกมนี้ก็จะครบ 20 ปีแล้วนะครับ เกมนี้เราก็ต้องมามีการแบบ mix นะครับ มีการแบบ bidding auction นะ แล้วก็ทำให้เรามี income มากขึ้น แล้วก็จริงๆ มันก็คล้ายๆกับ Area Control ใช่ไหมเพราะเราต้อง สร้างตัวของโรงไฟฟ้านะครับ เกมนี้มีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับ ชื่อภาษาไทยก็ตรงตัวเลยชื่อว่าเกมโรงไฟฟ้านะครับ อันดับโดยรวมเนี่ยอยู่ที่อันดับ 55 นะครับ แล้วก็ strategy อันดับ 52 เกมนี้ weight ค่อนข้างจะเยอะนะครับ 3.26 แต่ผมคิดว่ามันไม่น่ายากนะ คือเราเล่น เหมือนพอเราเล่นไปรอบนึงแล้วเริ่มเรียนรู้ประมาณกลางๆเกมเราจะเริ่มเข้าใจว่าเกมมันเล่นยังไงครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเริ่ม flow แล้วครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องสร้างโรงไฟฟ้าแบบนี้ อันนี้มันต้องแบบนี้ดีกว่า ช่วงนี้คนทำแบบนี้ แล้วก็ช่วงนี้เวลา bidding ต้องมีเทคนิคยังไงนะครับ เป็นเกมที่คลาสสิกนะ แล้วผมก็ชอบมากๆนะครับเกมนี้ คือเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปก่อนนะเนี่ยผมแค่ดูวิธีการเล่นนะครับ แต่ว่า Power Grid เนี่ยคือผมเล่นมาเองมาแล้วนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบมากนะครับ เป็นการส่วนตัว เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม The Princes of Florence นะครับ เกมนี้คือเกม Y2K ของแท้นะครับ เพราะว่ามันออกมาในปี 2000 นะครับ ก็เป็นเกมที่ มันค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับ จริงๆ หลักๆของเกมเนี่ยคือเราพยายามจะแบบแต่งบ้านครับ หรือไม่ก็ทำ skill อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อโชว์เพื่อนที่เป็นคนรวยนะครับ นี่คือ หลักของเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เรามีครอบ บ้านเราเป็นบ้านเศรษฐีอยู่ใน Florence นะครับ แล้วก็พยายามจะ เก็บ Victory Point เก็บ Point ของเรานะครับ โดยที่เราจะต้องเริ่มต้นมาเราก็จะมี profession ให้เราเลือกใช่ไหมครับว่าเราอ่ะอยากจะทำเป็น profession อะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจมีอะไรบ้างนะ จะมีพวกแบบว่าเป็นงานศิลปะ งานดนตรีอะไรประมาณนี้เราอยากจะเก่งไปทางไหน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บ skill เพิ่มได้นะครับ มันจะมีหลักคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ มัน จริงๆผมว่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือน grid coverage ก็ได้นะครับ เกมนี้ ตัวของ art เนี่ยก็ค่อนข้างจะคลาสสิกนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันสวยนะ มันสวยแล้วเป็นเกมที่น่าเก็บสะสมนะครับ ความยากก็พอสมควรเลยนะ 3.24 นะครับ แล้วก็ rank overall อยู่ที่อันดับ 200 กว่านะครับ แต่ strategy ก็อยู่ที่อันดับ 150 กว่านะครับ เกมนี้ก็ได้รางวัลเยอะนะ แต่ว่าเหมือนกับ มันก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยก็ได้นะครับว่าคุณชอบ The Princess of Florence เพราะอะไรนะครับ เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Age of Steam นะครับ เป็นเกมที่อยู่ในช่วงยุค 2002 นะครับ คือหลัง Y2K 2 ปีนะ เกมนี้เราก็พยายามจะมาสร้างม้าเหล็กนะครับของ Iron Horses นะ ซึ่งเราจะต้องมาเหมือนจะเป็นทวีปเขาจะมีแผ่นเป็น hexagon นะครับ เป็นแผ่น tile แบบหกเหลี่ยม แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงกัน แล้วก็ต้องเหมือนเรามีสีของเราอ่ะ มันก็เป็นการสร้างเครือข่ายรถไฟแหละครับ แล้วก็ไอตัวเครือข่ายรถไฟเราเนี่ยเราก็ต้องทำการเชื่อมกันแล้วเราก็ต้องทำการขนส่งสินค้านะครับ เพราะว่ามันเป็น economic นะครับ แล้วก็มันเป็น transportation ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องเหมือนวางแผนเพื่อทำเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบแข่งกันพอสมควรนะ หลังจากที่ผมดูวิธีการเล่นมานะครับ เป็นเกมที่ weight ค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบจะ 4 เลยนะ เกม weight อยู่ที่ 3.89 นะครับ แล้วก็มี rank อันดับ 120 กว่านะครับ strategy ก็ 88 คือติด top 100 อะนะครับสำหรับเกมนี้นะ Age of Steam นะครับ มีรีวิวเยอะเลย มีรีวิววิธีสอนเล่นอะไรเงี้ยในคลิปในBoardGameGeek นะครับ ก็มีแบบเกือบ 70 คลิปเลยนะครับ คลิปคนไทยยังไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ ก็ลอง search หาดูได้นะ ก็เป็นเกมที่อยู่ที่อันดับที่ 5 นะครับ วันนี้ผมรีวิวมา 5 เกมแล้วนะเป็นมาจากปี 2002 นะครับ เกมต่อไปนะครับ เกมนี้ชื่อเกม Samurai นะครับ มาในปี 1998 นะครับ พอผม search ว่า Samurai ใน BoardGameGeek เนี่ย แม่งเยอะมากนะครับ มันมีเกมมาจากปี 1,500 1,600 อะไรเงี้ย 400-500 ปีที่แล้วก็มีนะครับ แต่มันจะออกแนวเป็นแนวหมากรุก ส่วนเกมนี้นะครับ Samurai ปี 1998 เนี่ย เราก็จะเป็นจริงๆ มันค่อนข้างจะ abstract นะ แต่ว่ามันก็ใช้ตัวของแบบเหมือนแผนที่ของญี่ปุ่นจริงๆนะครับ เกมนี้เนี่ยเรา setting เกมจะเป็นแบบสมัยก่อนใช่ไหมครับ แต่หลังๆจริงๆมันแค่การวางแผ่น tile นะครับ แล้วก็เป็นการแบบคำนวณ strategy นะ เพราะเราจะต้องวางแผ่นแล้วก็เพื่อเป็นการแบบเหมือนเล่นหมากล้อมไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการต่อแผนที่ไปด้วย เป็นเกมที่แบบไอเดียความคิดดีนะ เพราะว่ามันเป็น area control ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะต้องมาแบบเหมือนเล่นโกะอะประมาณนั้นนะครับ ใครที่อยากลองนะก็ลองไปหาได้นะครับ ผมว่าจริงๆเกมนี้น่าจะมีreprint นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ reprint มันออกมาในปีไหน ไม่นานมานี้นะครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นที่มันออกมาเนี่ยกล่องแรกเนี่ยครับเนี่ยคือ 1998 นะครับ เป็นเกมที่ได้เรตติ้งดีนะ 7.5 นะครับ weight ก็กลางๆนะ ประมาณ 2.48 นะครับ แล้วก็เล่นได้ 2-4 คนนะครับสำหรับเกม Samurai เกมต่อไปครับผม เกมนี้หลายๆ คนน่าจะรู้จักนะ ผมเคยพูดถึงไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวแบบก็เป็น Area Control เหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือนกับเราจะต้องมา เล่น draft card มาแล้วก็ มาลงพื้นที่นะครับ อธิบาย <laughs> จะอธิบายไงดีนะครับ เกมชื่อว่า El Grande นะครับ เป็นเกมที่มาตั้งแต่ปี 1995 นะครับ เกมนี้หลายๆคน น่าจะเคยเห็นแต่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ มันจะมีตัว component ที่แบบน่าสนใจนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ เป็นหอคอยนะครับ แต่มันไม่ใช่หอคอยนะ แล้วเกมนี้เนี่ยมันก็จะ คือเหมือนเรามาถึงปุ๊บเรากาง map นะครับ แล้วแต่ละคนก็จะมีตัวของ draft ตัวของการ์ด action นะครับ เราไม่คือเกมสมัยก่อนอ่ะ มันจะไม่ได้แบบมีบอร์ดอลังการแบบว่า ยังไง เหมือนมีบอร์ดส่วนตัวของเรานะครับ มันก็จะมีแค่การ์ด action มาให้เรา draft เองว่าเราจะทำ action อะไรนะครับ และ เกมยุคนั้นเนี่ยก็จะออกแบบเป็นแนวอย่างนี้เยอะนะครับ ใครที่ อยากรู้นะว่าเกมที่แบบว่า แบบ ดังมาขนาดเนี้ย 1995 นะครับ เกือบ 30 ปีอะนะครับ เกือบ 30 ปีคนยังพูดถึงอยู่คนยังเล่นอยู่นะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะ เพราะว่าเกมนี้ติดอันดับ Top 100 เหมือนกันนะครับ ก็คือ Overall ที่ 91 แล้วก็ Strategy ที่อันดับ 74 นะครับสำหรับเกมนี้ เกมต่อไปครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Carcassonne นะครับ Carcassonne ก็เป็นชื่อเมืองนะครับ เป็นชื่อเมืองที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เกมนี้ออกมาในปี 2000 นะครับ Y2K เป๊ะๆเลยนะ จริงๆ หลังจาก Carcassonne เนี่ยมันก็จะมีแบบโอ้หลายเวอร์ชันหลายธีม ไม่รู้ expansion อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ กล่องที่ผมมีที่บ้านตอนนี้ก็ไม่ใช่ Carcassonne เวอร์ชันคลาสสิกด้วย เป็น Carcassonne เวอร์ชันHunters and Gatherers นะครับ ซึ่ง ไอ เวอร์ชันคลาสสิกเนี่ยมันก็จะเป็น base หลักของเกมนะครับ มันคือการ เหมือนกับ Area Control วาง map นะครับ มันเป็น tile laying นะครับ วาง map สี่เหลี่ยมเนี่ยวางต่อกันไปเรื่อยๆครับ ต่อแล้วก็ ต่อถนนต่อมีแม่น้ำไหม แล้วก็มีต่อถนน มีต่อป่าต่อผืนหญ้าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต่อสวนด้วย อ๋อ Carcassonne เวอร์ชันหลักมันต้องต่อเมืองนะครับ ผมไม่ได้เล่นเวอร์ชันหลักนานจนผมลืม มันต้องต่อเป็นเมืองนะ แล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยไปจองไว้นะครับ หลักๆก็มีแค่นั้นแหละ แต่เพื่อความที่มันเล่นง่าย มันก็เลยคลาสสิกไง เพราะมันก็เล่นได้ตลอด แล้วผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะครับ weight ก็เลยไม่เยอะมากอยู่ที่อันดับ 1.9 นะครับ ไม่ใช่อันดับสิ อยู่ที่ความยากอยู่ที่ 1.9 นะครับ เป็นเกมที่ตรงกับธีมของเรานะครับ ก็เป็นเกมที่มาจากปี 2000 เลยนะสำหรับ Carcassonne ครับผม เกมต่อไปนะครับ เกมนี้นะครับ Memoir นะครับ 44 นะ เป็นบอร์ดเกมย้อนยุคปะเพราะว่ามัน set up ในสมัยแบบสงครามโลกนะครับ สมัยแบบปี 44 ซึ่ง เราจะต้องมาทำสงครามกันนะครับ หลักๆมันก็เป็น เพราะจริงๆหลักๆมันก็เป็น war game นะ แล้วมันเล่นได้ถึง 8 คนเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าจริงๆเล่นแค่ 2 คนน่าจะ work สุดนะ เพราะว่าเกมนี้มันก็ เหมือนจัดทัพสู้กันนะครับ แล้วก็จะมีตัวของทหารตัวของอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบเป็น grid นะครับ ก็คือตามหลักกันแหละผมไม่จะอธิบายไงมันเป็น war game นะครับแล้วก็มีตัวของการ์ดมีของ action ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของ dice นะครับที่เราจะต้องมา roll จริงๆถ้าผมจะนึกถึง war game แบบ คลาสสิกอย่างเงี้ยก็คือแบบ Risk นะครับแต่เกมนี้มันจะเป็นธีมที่ชัดเจนนะครับเกมนี้ก็ลองไปทดสอบได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะ weight ไม่เยอะมากนะประมาณ 2.2 นะผมไม่ได้เล่นเองไม่รู้ว่าต้องคิดเยอะขนาดไหนผมว่าตัวเกมมันไม่ได้ทำให้เราต้องคิดยากแต่ว่าเวลาเราคู่ต่อสู้เรานั่นแหละไอคนที่เราเล่นด้วยอ่ะถ้าเขายิ่งเก่งเนี่ยก็ต้องแบบวางแผนนิดนึงนะครับสำหรับ คอสงครามโลกนะไอที่ Battle D-Day นะครับอย่างนี้ก็ห้ามพลาดนะสำหรับ พันธมิตรและอักษะนะครับที่มาสู้กันนะเกมนี้อันดับ ทั่วไปอยู่ที่อันดับ118นะครับแล้วก็ ในหมวดของ War Game อยู่ที่อันดับ 64 ครับผมเกมสุดท้ายนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมจัดอันดับเกมนี้มาอยู่เกมสุดท้ายนะครับมันเรียงมาพอดีชื่อว่าเกม Ra นะครับก็เป็นเทพ Ra นะครับมันจะเป็นเทพ Ancient Egyptian ใช่ไหมครับสมัยนั้นเลย เกมนี้จริงๆ ไม่มีอะไรมากครับเกมมันมาในปี 1999 นะครับแล้วก็ weight อยู่ประมาณ 2.3 เป็นคือมันต่างจากเกมอื่นไงว่าเกมผมรีวิวไปส่วนใหญ่ก็จะเกมสมัยก่อนมันจะไม่ worker placement area control ก็เป็น war game ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ auction bidding นะครับแบบทำเก็บแต้มนะครับทำเก็บแต้มแล้วก็เก็บ set collection คือมันจะต้องมีการ auction ตลอดเวลานะครับสำหรับเกมนี้แล้วตัวของบอร์ดมันก็จะมีความแบบเป็นอียิปต์นะครับเป็นตัวอักษรอียิปต์ใครที่ชอบแบบเก็บเกมแนวอียิปต์นะครับก็สามารถเก็บเกมนี้ได้นะคือตอนนี้ผมรีวิวไปรีวิวมาเหมือนออกแนวแบบรีวิวเกมเก่าๆอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า คือซื้อมาเล่นก็ดีแหละแต่ซื้อมาสะสมก็น่าสนใจนะครับเกม Ra นี่เล่นง่ายนะ 2.35 นะครับ weight มัน คือ key หลักของเกมนี้คือการ auction นะครับแล้วก็ ตัวของเรตติ้งเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปมันแบบ 7.5 ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเกมเก่าแล้วมันก็จะสู้เกมใหม่ไม่ได้นะแต่ผมคิดว่าถ้าคุณชอบนะครับประวัติแบบ ปี 1,500 อะไรเงี้ยประวัติ 1,500 ปีที่แล้วที่อียิปต์ History นะครับแล้วก็ใส่เรื่องของ God มาด้วยนะก็สามารถ มาลองเกมนี้ได้นะครับเพิ่งจะได้รางวัลไปเองนะเมื่อแบบไม่ถึง 10 ปีที่แล้วอ่ะก็มีแบบว่าคนให้ award เกมนี้ไปเหมือนกันนะครับก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ10 เกมที่ผมเอามาพูดถึงนะครับก็ ยังไม่ได้สอนเล่นแบบละเอียดนะเพราะว่าไม่ได้เป็นคลิปสอนเล่นผมแค่จะพูดถึงว่า เกมประมาณยุค 20 กว่าปีที่แล้วที่มันยังดังๆแล้วเรายังนึกถึงอยู่คนยังรีวิวกันอยู่นะครับแล้วก็มีคลิปเนี่ยมีคลิปสอนคลิปอะไรใหม่ๆเงี้ย มันก็ยังวนกลับมานะครับถึงแม้ว่ามันจะผ่านมา 20 กว่าปีแล้วเพราะว่ามันคลาสสิกไงมันเหมือนเป็นเกมที่ เป็นต้นตำรับให้กับหลายๆเกมคือ คนคิดเกมสมัยใหม่บางทีเขาก็ไปเล่นเกมเก่าๆพวกนี้แหละแล้วก็เอา mechanic ของอันนี้มารวมกับอันนี้นะแล้วก็เอาธีมอันนี้มาใส่รวมกับอันนี้มันเลยเป็นเกมมาใหม่แล้วก็ ไอตัว artwork มันดูใหม่ขึ้น mechanic มันดูขัดเกลาได้ดีขึ้นเราเลยรู้สึกว่าโหทำไมเกมใหม่ๆมันดีกว่าเกมเก่าวะแต่ก็ต้องขอบคุณเกมเก่าๆพวกนี้ครับที่มันเป็นรากฐานสำคัญนะจริงๆมันมีเก่ากว่านี้อีกนะครับ <laughs> คือจริงๆถ้าดูไปอ่ะ ผมเล่นเกมเก่าๆจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะครับแบบ199กว่าเนี่ยก็เคยลองมาบ้างนะเพราะว่าโดนที่ร้านบอร์ดเกมนะครับโดนแบบเฮ้ยต้องลองเล่นนะครับเขาก็จับบังคับผมเล่นแต่เล่นไปแล้วมันก็เฮ้ยมันคลาสสิกว่ะเข้าใจเลยว่าทำไมคนยังเล่นกันอยู่นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะยาวนะจริงๆก็ฝอยไปเยอะนะครับใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับและอยากแนะนำเกมไหนอีกที่เป็น Y2K ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับหรือใครอยากจะให้ผมทำคลิป Top 10 เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับลองคอมเมนต์มานะอันไหนถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจนะครับแล้วก็ ไม่เกินปัญญาผมไป <laughs> ผมจะทำการบ้านแล้วก็จะทำคลิป Top 10 ใน คลิปหน้าให้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ต่อไปใน EP หน้าครับผมวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ